ตาครับ ตาชื่ออะไรครับ แล้วก็บอกตำแหน่งที่ทางโรงเรียนมอบให้ครับ
นายเจริญอุทาเป็นคณะกรรมการศึกษา ด้านศาสนาวัฒนธรรม ที่โรงเรียนบ้านขุมเหล็ก
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านบ้านขุมเหล็กนะครับ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2430 ขุนบรมเจ้าขุนนางผู้ใหญ่ชาวเขมร ได้ลาออกจากตำแหน่งขุนนางชั้นผู้ใหญ่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ครับ และท่านก็เป็นเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในประเทศเขมรครับ ทีนี้เกิดฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลทำให้ท่านต้องได้ย้ายชาวบ้านอพยพชาวบ้านจากเขตประเทศเขมรมาที่เขตมณฑลอีสานใต้ เขตปกครองของจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอม่วง30ครับ ปัจจุบันอยู่ในการปกครองของอำเภอระพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ ซึ่งที่ย้ายมาก็คือย้ายเข้ามาอยู่ในป่าดงดอนโพครับ มีสระน้ำธรรมชาติก็คือหนองบัวหรือว่าหนองขุมเหล็กครับ ทีนี้นอกจากชาวบ้านมีอาชีพที่ทำไร่ทำนาแล้วก็ยังมีอาชีพเป็นช่างตีเหล็กอีกด้วยครับ เป็นมีดเป็นพร้าเป็นจอบเป็นเสียมอย่างนี้เป็นต้นครับ ต่อมานะครับเกิดโรคระบาดขึ้นภายในเขตป่าดงดอนโพนะครับ ซึ่งมีชาวบ้านอาศัยอยู่ ทีนี้เมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นชาวบ้านจึงได้ย้ายออกมาจากเขตป่าดงดอนโพครับ ซึ่งย้ายออกมาทางทิศตะวันตกของเขตป่าดงดอนโพครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ก็ที่มาของคำว่าหมู่บ้านบ้านขุมเหล็กมาจากที่มาที่คำว่าขุม ซึ่งมาจากขุมที่ชาวบ้านขุดลึกลงไปกลางหนอง ปัจจุบันก็คือหนองขุมเหล็กหรือว่าหนองบัวนะครับ แล้วก็คำว่าเหล็กมาจากอาชีพช่างตีเหล็กของชาวบ้านครับ ดังนั้นจึงเอาคำว่าขุมบวกเหล็กรวมเป็นขุมเหล็กครับ จึงตั้งชื่อว่าหมู่บ้านขุมเหล็กครับ ต่อมานะครับจำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎรจำนวน 444 คนจำนวน 110 ครัวเรือนนะครับ ชาย 221 คน หญิง 223 คนนะครับ อายุชุมชน 134 ปี ศึกษาเมื่อพุทธศักราช 2564 ครับ ต่อมานะครับเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในวิดีทัศน์นี้ก็คือ ช่วงประวัติการศึกษาโรงเรียนบ้านขุมเหล็กนะครับ เราจะแบ่งทั้งหมดเป็น 4 ช่วงก็คือ ช่วงก่อนการก่อตั้งโรงเรียน ช่วงที่สอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง4ช่วงที่สอนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และช่วงสุดท้ายก็คือช่วงปัจจุบันครับ โดยช่วงก่อนก่อตั้งโรงเรียน เป็นช่วงที่หมู่บ้านขุมเหล็กนี่ยังไม่มีโรงเรียนครับ ซึ่งบ้านขุมเหล็กนี่ตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2430 นะครับ โดยที่ในช่วงนี้ได้ไปอาศัยสถานศึกษาอื่นๆ คือที่วัดบ้านพลเมืองที่วัดบ้านเมืองหลวง เพราะว่าตอนนั้นประชากรหมู่บ้านบ้านขุมเหล็กยังมีไม่มากนักนะครับ ช่วงที่2นะครับสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง4นะครับ โดยศึกษาธิการอำเภอได้ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2456 นะครับ โดยมีนายเคนวงก่อเป็นครูสอน โดยอาศัยศาลาวัดบ้านพลเมืองเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนนะครับ ต่อมาจึงเปลี่ยนสถานที่เป็นศาลาวัดบ้านขุมเหล็กครับ แล้วก็ทางราชการประกาศพระราชบัญญัติประถมศึกษาในปีพุทธศักราช 2466 นะครับ จึงได้มีการก่อตั้งโรงเรียนบ้านขุมเหล็กขึ้นครับ โดยในช่วงนี้อาคารเรียนเป็นอาคารไม้มุงหลังคาด้วยหญ้าแฝกครับหนึ่งหลัง ต่อมานะครับเป็นช่วงที่3ที่สอนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับในปีการศึกษาพุทธศักราช 2530 ได้เปิดสอนชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ โดยในช่วงนี้ได้อาคารไม้หนึ่งหลัง ได้อาคารปูนหนึ่งหลัง มีการสร้างสนามฟุตบอล สนามเซปักตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล สนามเปตอง มีการขุดบ่อเลี้ยงปลา2บ่อนะครับ ก็มีการสร้างอาคารเรียนอนุบาล สร้างห้องสมุด สร้างโรงอาหาร แล้วก็สร้างสุขา2ที่ครับ ในช่วงปัจจุบันนะครับ ในปีพุทธศักราช 2562 นะครับ โรงเรียนบ้านขุมเหล็กนำโดยท่านผู้อำนวยการณัฐภูมินาคพันธ์นะครับ มีครูประจำการ 3 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน ครูธุรการ 1 ท่าน ครูอัตราจ้าง 1 ท่าน มีนักเรียนทั้งหมด 45 คนครับ ที่ตั้งโรงเรียนบ้านขุมเหล็กนะครับ อยู่ที่หมู่ที่ 2 บ้านขุมเหล็ก ตำบลพลเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รหัสไปรษณีย์ 37240 ระดับที่เปิดสอนอนุบาลถึงประถมศึกษาครับ วิสัยทัศน์นะครับ ภายในปีการศึกษา 2558 นะครับ นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม ก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่อาเซียนครับ ปรัชญาคือเรียนดีมีคุณธรรมนำประชาธิปไตย พันธกิจมีทั้งหมด 5 อย่างนะครับ ก็คือนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติธรรมทุกเช้าและวันสุดสัปดาห์อย่างน้อยวันละ 5 นาที 2. ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน 3. นักเรียนได้ปฏิบัติงาน มีการออกกำลังกาย และมีการทำกิจกรรมนันทนาการนะครับ 4. นักเรียนพูดจาสุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน ยิ้มง่าย ไหว้สวย 5. เตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยความภาคภูมิใจครับ เป้าประสงค์นะครับ นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมที่ดี มีความรู้ความสามารถเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยความภาคภูมิใจ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และรักความเป็นไทยครับ มีวิธีการศึกษาทางประวัติศาสตร์ดังนี้ครับ 1. กำหนดหัวข้อเรื่องประวัติศาสตร์การศึกษาบ้านขุมเหล็ก บ้านขุมเหล็ก ตำบลพลเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญครับ 2. ได้มีการรวบรวมหลักฐานครับ โดยตั้งสมมติฐานว่าโรงเรียนบ้านขุมเหล็กน่าจะมีอายุมากกว่า 100 ปีครับ วิธีการรวบรวมหลักฐานคือมีการสัมภาษณ์ออนไลน์กับผู้รู้ในชุมชน ซึ่งก็คือหนึ่งในคณะกรรมการสถานศึกษาด้านศาสนาครับ พร้อมทั้งมีการนำมาจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่โรงเรียนบ้านขุมเหล็ก ตำบลพลเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ คือเป็นเว็บไซต์ของทางโรงเรียนครับ 3. มีการประเมินคุณค่าของหลักฐานคือ มีการประเมินคุณค่าหลักฐานทั้งหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองครับ ชั้นต้นก็คือผู้รู้ในชุมชนครับ หลักฐานชั้นรองก็คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องครับ การวิเคราะห์และสังเคราะห์ครับ ในส่วนของหลักฐานชั้นต้นนั้นเป็นที่น่าเชื่อถืออย่างแน่นอน เพราะว่าท่านเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาฝ่ายศาสนา และยังเป็นผู้รู้ในชุมชนอีกด้วยครับ ส่วนหลักฐานชั้นรองก็คือเว็บไซต์โรงเรียนครับ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ การเรียบเรียงและการนำเสนอข้อมูลครับ มีการเรียบเรียงตั้งแต่ประวัติหมู่บ้าน ประวัติการศึกษา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ จึงเกิดเป็นรายงานเล่มนี้ขึ้นมาพร้อมทั้งวีดิทัศน์อันนี้เพิ่มเติมครับ